ใครเคยสงสัยนะครับว่าค่า CRI TLCI และ TM-30 มีผลอย่างไรต่องานวิดีโอ วันนี้เรามาหาคำตอบกัน สวัสดีครับ ผมพี่โยนะครับจาก Camera Maker หลังจากที่ผมมาได้เขียนบทความเรื่องของค่า CRI ไป ค่า TLCI ไป และก็ค่า TM-30 ไปว่ามีผลอย่างไรต่องานวิดีโอเนี่ยหลายคนเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับหรือว่ายังมีความสงสัยอยู่ วันนี้ผมจะมาหาคำตอบให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าค่าทั้ง 3 นี้มีความแตกต่างและสัมพันธ์กันอย่างไร ตัวแรกเลยนะครับคือค่า CRI CRI ย่อมาจาก Color Rendering Index เป็นค่าดัชนีชี้วัดความสามารถของแหล่งกำเนิดไฟเทียม ว่าสามารถ reproduce สีได้ตรงแค่ไหนเมื่ออ้างอิงจากแสงขาวธรรมชาติ โดยจะมีสกอร์ตั้งแต่ 0 ถึง 100 เพื่อบ่งบอกความสามารถของแหล่งกำเนิดไฟนั้น ว่าสามารถสร้างสีได้ตรงแค่ไหน โดยค่าสกอร์ของ CRI นะครับตั้งแต่ 0 ถึง 100 ยิ่งมีค่าสูงมากเท่าไหร่ หมายความว่าแหล่งกำเนิดไฟนั้นสามารถผลิตสีได้ที่เที่ยงตรงมากเช่นเดียวกัน โดยที่ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะเลือกไฟที่มีค่า CRI อยู่ที่ 95 ขึ้นไป ก่อนที่จะเข้าเรื่องกันนะครับเรามาทำความรู้จักกับแสงกันนิดนึง แสงหรือที่เราเรียกว่า visible light ของเราเนี่ยประกอบด้วยหลายสีเข้าด้วยกัน ซึ่งจะมีตั้งแต่ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง รวมกันนะครับเรียกว่าสเปกตรัมอย่างที่เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กนั่นเองนะครับโดยค่า CRI นะครับจะเอาสีที่อยู่ในแสงทั้งหมดมาแทนค่า โดยต้องมีค่าตั้งแต่ R1 ถึง R15 และหาค่าเฉลี่ยเพื่อหาค่า CRI ออกมานั่นเองว่าแหล่งกำเนิดไฟนั้นเนี่ยสามารถผลิตสีได้ตรงแค่ไหน อย่างที่ผมบอกไปนะครับเราแทนค่าสีด้วยตั้งแต่ R1 ถึง R15 เพียงแต่ว่าค่า CRI เนี่ยเขาจะเอาสีตั้งแต่ R1 ถึง R8 นะครับซึ่งเป็นสีของธรรมชาติทั่วไปเนี่ยมาวัดค่าสีเพื่อหาค่าเฉลี่ยให้กลายเป็นค่า CRI ออกมา ส่วนสีตั้งแต่ R9 ถึง R15 นะครับทั้งหมดนี้จะเป็นสีพิเศษ ผมอยากให้สังเกตตรงนี้ดีๆนะครับด้วยความที่ CRI เนี่ยเอาค่าเฉลี่ยค่าสีตั้งแต่ R1 ถึง R8 มาหารค่าเฉลี่ย เพื่อวัดเป็นค่า CRI ออกมา ตรงนี้แหละครับเป็น trick ของผู้ผลิตบางรายที่ผลิตไฟออกมา เพื่อต้องการให้ค่า CRI สูงเท่านั้น แต่ไม่ได้คุณภาพของแสงและสีที่ดีอย่างที่ควรจะเป็น โดยแหล่งกำเนิดไฟเทียมหรือว่าไฟ LED โดยทั่วไปเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสามารถผลิตแสงสีแดงได้เต็มที่ 100%เพราะฉะนั้นแสงสีแดงหรือว่าแสงที่ R9 เนี่ยมีผลอย่างไรต่อภาพ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สีของ R9 นะครับคือสีแดง R13 และสีของ R15 นะครับ3สีนี้เป็นสีหลักที่ใช้แทน skin tone เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะได้ค่า CRI ที่สูงจากการวัดค่าเฉลี่ย R1 ถึง R8 แต่ไม่ได้หมายความว่าแหล่งกำเนิดแสงเทียมนั้น หรือไฟ LED นั้นสามารถสร้าง Color ของ Skin Tone ได้ดี จนกว่าเราจะรู้ว่า R9 R13 และ R15 สูงที่เท่าไหร่ ดังนั้นนะครับสี R9 R13 และ R15 ซึ่งใช้แทน Skin Tone เนี่ยถ้าเราวัดออกมาแล้วนะครับสูงมากกว่า 90 ก็จะถือว่าแหล่งกำเนิดไฟเทียมนั้น หรือว่าไฟ LED นั้นเนี่ยมีความสามารถในการ reproduce สีให้ใกล้เคียงกับ Skin Tone ได้มากเช่นเดียวกัน ส่วนค่า TLCI ย่อมาจาก Television Lighting Consistency Index ซึ่งค่านี้เนี่ยจะเป็นค่าดัชนีชี้วัดความสามารถของแหล่งกำเนิดไฟเทียมนั้น ว่าสามารถ reproduce สีได้ตรงแค่ไหน โดยวัดผ่านอุปกรณ์ แล้วก็เครื่องมือต่างๆ ของการถ่ายทำเช่นกล้องวิดีโอหรือหน้าจอนะครับ การเลือก TLCI ที่ดีเนี่ยควรจะดูแหล่งกำเนิดไฟนั้นว่าสามารถสร้างค่า TLCI เนี่ยได้สูงกว่า 90 หรือเปล่า ยิ่งสูงมากเท่าไหร่ ยิ่งหมายความว่าแหล่งกำเนิดไฟนั้นเนี่ยมีความเที่ยงตรงของสีมากขึ้นเท่านั้น มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสับสนนิดนึงนะครับ ผมอาจจะสรุปให้ฟังนิดนึงว่า CRI คือการวัดค่าความสามารถในการผลิตสีของแหล่งกำเนิดแสงผ่านดวงตาของเรา แต่ TLCI คือการวัดความสามารถของแหล่งกำเนิดแสงเทียมนั้นผ่านกล้อง เพราะฉะนั้นจะต่างกันนิดนึง แต่ 2 ค่านี้เราดูประกอบซึ่งกันและกันได้ในการเลือกซื้อไฟนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กัน และเป็นหน่วยวัดซึ่งเพิ่งเกิดมาไม่นานนี้ เพื่อที่หาค่าของความสามารถแหล่งกำเนิดแสงเทียมนั้น ว่ามีความเที่ยงตรงมากแค่ไหนก็คือ TM-30 หรือชื่อเต็มนะครับ คือ Technical Memorandum 30 นั่นเอง TM-30 นะครับเป็นดัชนีชี้วัดเหมือนกัน เพื่อวัดแหล่งกำเนิดแสงเทียมนั้นๆ ว่าสามารถผลิตสีได้ตรงแค่ไหน โดยการหาค่าเฉลี่ยของความเที่ยงตรงสีนะครับและขอบเขตของสี ส่วนรายละเอียดนะครับ ลองไปหาอ่านดูได้นะครับในบทความที่ Camera Maker เขียนเอาไว้นะครับในเรื่องของ TM-30 นั่นเอง นอกจากค่าทั้ง 3 นี้นะครับ CRI TLCI และ TM-30 ที่ต้องดูประกอบกันในการเลือกซื้อไฟนะครับ สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งซึ่งไม่แพ้กันคือความน่าเชื่อถือของแบรนด์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมเลือกเจ้าตัวนี้ครับ nanlite นะครับ nanlite เป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือมาอย่างยาวนานนะครับ เป็นแบรนด์ที่ผลิตมาทั้งหมด 28 ปีนะครับ รองรับงานทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่ง มีไฟหลากหลายรูปแบบตอบรับกับการทำงานทุกๆประเภทด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่าไฟในมือผมเนี่ยยี่ห้อ nanlite เนี่ยจะมีค่า CRI เท่าไหร่ TLCI เท่าไหร่ มีความน่าเชื่อถือของสี skin tone ที่ดีมากแค่ไหน โดยการวัดทางสถิติกันนะครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดกันนะครับว่าเจ้าตัว nanlite forza 60 ที่อยู่ข้างหน้าผม เราจะวัดกันด้วยตัวสเปกโทรมิเตอร์นะครับว่าเจ้าตัว nanlite forza 60 ตัวนี้เนี่ยให้ค่า CRI เท่าไหร่ TLCI เท่าไหร่ และตัวค่าสีของ Skin Tone เนี่ยมีความเที่ยงตรงมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาลองวัดกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราเปิดทั้งหมดที่ 100%เต็มระยะห่างจากเครื่องวัดเราวางง่ายๆเลยคือเราอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะครับผม โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูค่า CRI กันนะครับ ว่าค่า CRI อยู่เท่าไหร่ และค่า TLCI อยู่เท่าไหร่ โอเค นะครับ ในมือผมนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ออกมาคือค่า TLCI เนี่ยอยู่ที่ 97 ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับงานที่เราใช้การถ่ายทำหรือว่าต้องผ่านอุปกรณ์กล้องต่างๆนะครับ ส่วนค่าตัว CRI นะครับผม ถ้าเรามาดูรายละเอียดของตัว Skin Tone นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าตัวค่า R9 เนี่ยอยู่ที่ 92.1 นะครับ และตัว R13 นะครับอยู่ที่ 99.1 ส่วน R15 ซึ่งเป็น Asian Skin Tone เนี่ยอยู่ที่ 96.2 รวมกัน 3 ค่านี้เนี่ยจะบ่งบอกว่าตัว Skin Tone ที่แหล่งกำเนิดไฟเทียมหรือไฟ LED เนี่ยสามารถ reproduce สีได้เนี่ยมีความเที่ยงตรงมากแค่ไหน อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อตอนต้นนะครับ ถ้าเลย 90 ถือว่ามีความเที่ยงตรงของ Skin Tone ที่ค่อนข้างสูงมาก แต่ค่าที่เราได้ทั้ง R9 R13 และ R15 เนี่ยเกิน 90 ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าเจ้าตัว nanlite ตัวนี้นะครับ forza 60 เนี่ยมีความสามารถในการ reproduce สีได้เที่ยงตรงมาก รวมไปถึงการสร้าง Skin Tone ซึ่งมีความเที่ยงตรงสูงด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากที่เราวัดกันไปนะครับจากค่าสเปกโตรมิเตอร์ที่เราวัดไปเนี่ยตัว nanlite forza 60 มีความสามารถในการ reproduce สีได้เที่ยงตรง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในส่วนของตัว Skin Tone ซึ่งเป็นสีของ R9 R13 และ R15 ตัว nanlite forza 60 ก็ยังได้ผล test ที่มากกว่า 90 อีกด้วย เรียกได้ว่า Skin Tone เนี่ยไม่เป็นปัญหาเลยนะครับเพียงแต่ผมอยากจะบอกว่าทั้งค่า CRI TLCI หรือ TM-30 เนี่ยเป็นเพียงค่า reference ซึ่งบอกความสามารถของแหล่งกำเนิดไฟเท่านั้น ถ้าท่านมีความสามารถในเรื่องของงาน post production อยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้มากจนเกินไปนัก สิ่งที่ผมเอา reference ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันช่วยเราในการเลือกซื้อไฟที่มีคุณภาพทำให้เราประหยัดเวลาในการทำงานมากขึ้นงั้นผมฝากไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ใครกำลังมองหาไฟที่มีคุณภาพสูง หรือต้องการปรึกษานะครับ ติดต่อมาได้ที่ Camera Maker เราเป็นตัวแทนจำหน่ายไฟ LED ของ nanlite อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ส่วนใครต้องการที่จะรู้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการใช้งานกล้องหรืออุปกรณ์ต่างๆ ติดตามนะครับ Channel ของ Camera Maker ได้นะครับ หรือว่า add เพิ่มเพื่อนกันมาได้ที่ทาง Line @cameramaker หรือช่องทางการติดต่ออื่นก็จะเป็น Facebook Page Camera Maker หรือไม่อย่างนั้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ Camera Maker นะครับ www.cameramaker.co.th จะมีปุ่มด้านล่างขวามือจะเป็น Live Chat เพียงกดแล้วก็ add เข้ามานะครับ ก็สามารถแชทติดต่อสอบถามพูดคุยกับเราได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ เห็นว่าวิดีโอนี้ที่เราทำเนี่ยมีประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ หรือว่ากดแชร์วิดีโอนี้ของเราไปด้วยนะครับ